รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนสิงหาคม 2567 กลุ่มลุ่มน้ำมูล
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีดาขอนำเสนอ รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนสิงหาคม 2567 ภายใต้การบริหารงานโดยนางสุเพียรเจริญโนนสูง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอสีดา พร้อมด้วยคณะบุคลากรได้ดำเนินการจัดกิจกรรม 1. การดำเนินการจัดสอบการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2567 2. โครงการติวเข้มก่อนสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 3. โครงการค่ายพัฒนาวิชาการมุ่งผลสัมฤทธิ์พิชิต NNET 4. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกิจกรรมส่งเสริมหนังสือเล่มโปรด เพื่อให้ประชาชนทุกช่วงวัยได้รับโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิตตามความสนใจ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชุมพวง ได้ดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรเพื่อการผลิตสื่อการเรียนการสอน และดำเนินการจัดกิจกรรมการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ผ่านระบบดิจิทัลออนไลน์ด้วยคอมพิวเตอร์
กิจกรรมเด่นสกรระดับอำเภอลำทะเมนชัย 1. กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนค่ายวิทยาศาสตร์ 2. กิจกรรมติวเข้มก่อนสอบ NNET 3. อบรมสสปชต พลเมืองดีประชาธิปไตย
สรุปผลการปฏิบัติงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนแดง ประจำเดือนสิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนแดง มีการดำเนินโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมศึกษาอาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตร ช่างตัดผมเบื้องต้นจำนวน 35 ชั่วโมง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะเบื้องต้นในการตัดผม สามารถสร้างอาชีพและรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว เกิดความสามัคคีและรวมกลุ่มกันในชุมชน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอประทาย ภายใต้การบริหารงานของ นางสุเพียรเจริญโนสูง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอประทาย
รายงานการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม 2567 โครงการพัฒนาผู้เรียนด้าน การจัดกระบวนการเรียนการสอนการใช้แอปพลิเคชันออนไลน์นักศึกษา สกรอำเภอประทาย กิจกรรมโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทยให้กับนักศึกษา จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาทักษะชีวิตด้านการสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยวิถีความพอเพียงนักศึกษาสกรระดับอำเภอประทาย
จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาทักษะชีวิตด้านรู้คิดรู้ทันภัย ป้องกันภัยยาเสพติดนักศึกษาสกรอำเภอประทาย
จัดกิจกรรมโครงการการประกวด โครงงานนักศึกษาสกรระดับอำเภอประทาย
จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนักศึกษา
สกรระดับอำเภอประทายขอขอบคุณ
รายงานผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพิมาย
โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้แก่นักศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงผลกระทบของยาเสพติด และส่งเสริมให้นักศึกษามีทักษะในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการใช้สารเสพติด โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทยบุญคุณพระมหากษัตริย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้และเข้าใจถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทย และบทบาทของพระมหากษัตริย์ไทย ในฐานะผู้นำประเทศและผู้ปกครองแผ่นดินที่ทรงพระกรุณาธิคุณอย่างสูงสุดต่อประชาชน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองยาง จัดโครงการเพิ่มทักษะการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ให้กับนักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ในรายวิชา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมด้านวิชาการและการเข้ารับการทดสอบ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเพิ่มคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกโรงเรียน ให้กับนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองยาง
สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบัวลาย ค่ายคุณธรรมจริยธรรม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบัวลาย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถนำสาระการเรียนรู้และวิธีนำไปใช้จริง และสร้างเสริมสมรรถนะในการใช้ชีวิตอย่างมั่นคงและมีคุณธรรม เพื่อส่งเสริมกิจกรรมของผู้เรียนให้มีความรู้และทักษะที่ดีในการดำรงชีวิต ในปัจจุบัน
เธอเป็นไร
ให้สามารถเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ต้องคอยมีโอวาทปาติโมกข์เกิดมันเห็นอยู่นี่มีโอวาท ปัจฉิมโอวาท
เตรียมความพร้อม
ปัจฉิมแปลว่าสุดท้ายโอวาทสุดท้ายพระพุทธเจ้า
และปรับตัวให้ทันเหตุการณ์ของข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยีใหม่ๆ
ที่สั่งพระอานนท์ไว้
อย่างมีสติ
สัพพปาปัสสะนะ หัตถทานิภิกขเวอามันตยามิโวดูความพิสุทธิ์
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบัวลายขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ